สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องหนุกหนาน ชาแนล นะครับ พอดีวันนี้วันว่างๆนะครับ ก็เลยมานั่งทำที่แขวนพวงกุญแจนะครับ เป็นที่แขวนพวงกุญแจติดผนังบ้านนะครับ ผนังห้อง อ่าเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แขวนได้จำนวนห้า ห้าพวงกุญแจนะครับ มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซน แล้วก็ลึกอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนะครับ อ่า เป็นการเก็บพวงกุญแจให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ วางพวงกุญแจแล้วลืมนะครับ หาไม่เจออย่างนี้นะครับ มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ หาง่ายเวลาเราจะใช้นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็ สามารถสอบถามมาได้นะครับ ขนาดและราคาเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม